สวัสดีครับ วันนี้ร้านหัวเฮงแทรคเตอร์นะครับ ได้ปิดการขายนะครับ 105X รถคันนี้ปี 62 นะครับ สภาพสวยงาม ไม่ได้ลง YouTube นานแล้วนะครับ อันนี้ก็ตามจริงก็ปิดเกือบทุกวันนะครับ พรุ่งนี้ก็ปิด ก็ช่วงนี้ก็ปิดรถเกี่ยวนะครับ ปิดบ่อย ช่วงนี้ไม่ได้ลง YouTube นะครับ พอดี ไม่ค่อยมีเวลาครับ พอดีมัวแต่ล้างรถอยู่
ラジコンが起動できます。
สวยๆเลยนะครับ วันนี้ก็ฝนกำลังจะตกนะครับ
スイッチを
บรรยากาศหน้าร้านนะครับ มีแต่รถเกี่ยวเลยนะครับ S700 นะครับเทรลเลอร์ ส่งคันนี้ส่งสกลนครนะครับผม ขอบคุณหลายๆครับที่เลือกใช้สินค้าดีๆมีคุณภาพจากทางร้านนะครับผม หนักมากครับ แอร์เย็นฉ่ำ สวยๆครับผม สวยงามตามท้องเรือครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ